กรณีของเอ่อเรื่องรื้อรั้วนะครับ ก็ไป เอาคลิปช่องแปดมาให้ดูแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็มาตัดสินกัน ไม่มาตัดสินกันหรอกมาอธิบายกันต่อให้ฟังอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปครับ
ที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งอ่าเราอันนี้อันไหนใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเนาะว่าไม่ใช่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะว่าผลการเลือกตั้งเพิ่งออกมาเมื่อสามกรกฎาคมปีห้าสี่ว่าพรรคเพื่อไทยชนะเพราะฉะนั้นการรื้อมันเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นคุณยิ่งลักษณ์เข้ามารับตำแหน่งและเรื่องนี้ไม่ใช่ในระดับรัฐบาลแต่เป็นการประชุมในระดับพื้นที่อ่าส่วนจะยังไงอ่าเราก็ตัดจบตรงนี้เพราะเราก็พูดไปบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ไปหาข้อมูลกันเอง
มีการสู้รบแล้วก็รื้อไปก่อนที่คุณยิ่งลักษณ์จะรับตำแหน่งนายก ทีนี้มันมีคนเอาไปผูกไงเอาไปผูกว่าเออฟื้นฟูความสัมพันธ์ในช่วงปีห้าสี่เลยมีการรื้อรั้วในปีห้าสี่ไทม์ไลน์มั่วไปหมดนะครับ เรื่องนี้ท่านที่เป็น ผู้นำกองกำลังสุรนารีที่อยู่ในช่องแปดคุณไปหาฟังรายการเต็มได้เลยผมไม่ได้ตัดต่อและบิดเบือนใดๆนะครับสรุปคือไม่ได้เกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็จริงๆจะพูดตรงๆตรงนี้เลยนะไม่ได้เกี่ยวรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ด้วยเพราะว่าการรื้อรั้วนะเป็นการทำงานในพื้นที่ของกองทัพที่ภาคที่สอง ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ อะไรก็อย่ามาโยนให้ชินวัตรนั่งเลยว่ะ นะครับกูกูเบื่อนะครับแล้วเดี๋ยวกูจะ ก็ต้องคอยมาต่อต้านเฟคนิวอย่างเงี้ยแหละนะฮะ สวัสดีครับ